ใส่ละมาใส่หมองนี่เด้อพี่น้องใส่เบ็ดกบพี่น้องเลย ล้างแรกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ปัดไปเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ละ น้ำตัวตัวพี่น้องเอ้ย หนึ่งก็เข่าจักหน่อยพี่น้องพี่น้อง กวาดกว้างๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษเด้อพี่น้องถ่ายบ่ชัดเจนมาผู้เดียวเนาะมื้อนี้ หลานบ่มานำเด้อพี่น้องเด้อ ใช่ล้างแรกพี่น้องเลยเห็นบ่พี่น้องอ่ะเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง ล้างที่สองพี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องเลยล้างที่สองเด้อเด้อ ถ่ายบ่ชัดเจนเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องใส่เบ็ดกบหากินแบบบ้านนอกครับพี่น้องเลย ห่างไกลจากโควิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง อืม เห็นไหมพี่น้องใส่เบ็ดกบคืน ละล้างที่สามพี่น้องเลย ล้างที่สาม เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดกบ มานประมาณบ่ฮู้แล้วพี่น้องเลย เห็นไหมพี่น้อง ใส่เบ็ดกบพี่น้องตีลอกแดกลอกแดกอยู่ ใส่ล้างที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ ล้างที่สี่เห็นไหมพี่น้อง ใส่เบ็ดกบเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาผู้เดียวหลานมื้อนี้มา เบิ่งกันต่อไปพี่น้องยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ ล้างที่หาเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่แรงเฮาสิมาไต่กันเด้อพี่น้องเนาะอืม ล้างที่หาพี่น้องเลย บ่แรงเฮามาไต่กันพี่น้องเลยเบิ่งกันซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่แรงเอามาไต่กันพี่น้องเลย ลองพยายามมันมันล้างแรกเด้อพี่น้องเอ้ย จังไดเด้ คือมิตรีจีซอนได้เด้อฮะเนี่ย บ่ถือพี่น้องเลย ถือเด้อ เบื้องหลังที่สองพี่น้องหลังที่สองก็บ่ถืออีกพี่น้องเลย ไปเบื้องหลังที่สามพี่น้องเป็นอย่างไร หลังที่สาม ก็บ่ถือพี่น้องเลย เห็นว่าเรากล้องโฟกัส หลอนพี่น้องเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเงียก่อน หลังที่สี่พี่น้องเลย หลังที่สี่ก็บ่ถืออีกอ่ะมันจังไดบ่มีกบบ่บ่หมานพี่น้องเลย เออมันจังไดวะเนาะ หลังที่ห้าก็บ่ถือพี่น้องเลยฮะเหลือแต่เงียมันเห็นบ่ล่ะเงียมัน เหลือแต่ขี้เดือนพี่น้องเอ้ยมันจังไดบ่หมานเว้ย หลังที่หกก็บ่ถือพี่น้องเลยเปลี่ยนเงียแล้วล่ะโอ้ยมันจังไดวะบ่หมานมันคืนนี่ เงียยังคือเก่าเด้อพี่น้องเลย บ่หมานพี่น้องแต่ว่าใจมักเด้อพี่น้องเด้อบ่หมานก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้แล้วมันบ่หมานมันบ่ถือเนาะอ๋อเบิ่งกันต่อไปค่ะนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกบนั่งเผากบไม่น้อยหนึ่งพี่น้อง ซูมไปเบิ่งก่อนเห็นบ่พี่น้อง บ่ถือเด้อพี่น้องเด้อมันบ่กินเบ็ดซ้ำนะผมค่อยว่านะ เห็นบ่พี่น้อง นั่งเฝ้าเบ็ดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะ มองไฟเด้อพี่น้องเด้อนะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันบ่กินเบ็ดพี่น้องเลย เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยพี่น้องเปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยไปเบิ่งกันอีกต่อไปพี่น้องเลย ล้างนี่ก็บ่ถือพี่น้องเลย เฮ็ดแต่ใส่เดือนตีนดอกแดกดอกแดกอยู่พี่น้องเลย ล้างนี่ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยมื้อนี่บ่มานเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้เด้อ บ่มานพี่น้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วอย่าลืมพี่น้องบ่มานกับเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เอออย่าลืมกดติดตามและกดหมักกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนเราจะได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปต่อล้างต่อไปพี่น้อง บ่ถือใครพี่น้องมีแต่เขียด แต่แอกเฝ้านั่งเฝ้าพี่น้องเลยโอ้ย หมดกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะบ่ถือพี่น้องเด้อล้างนี่ก็เลย เห็นบ่นะ สายเบ็ดตึงเยิงพี่น้องเลย บ่ถือพี่น้องเลยเห็นบ่นี่เห็นแต่ใส่เดือนตายแล้วแหละใส่เดือนเปลี่ยนเหยื่อก่อน บ่หมานเนาะพี่น้องเนาะคืนนี่สมอยเลยบ่คือข้างก้อนนะพี่น้องเนาะ ล้างนี่ก็บ่ถืออีกแล้วพี่น้องเลย เนี่ยตีนแรกๆแรกๆเห็นบ่พี่น้องสายเบ็ดเห็นบ่เนาะ ไปล่ะ ล้างนี่ก็บ่ถือพี่น้องเลยเห็นแต่เหยื่อเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยมันอย่างใดเนาะคือบ่ถือเนาะ รอบเด็กบ่ตอนนี้สองทุ่มแล้วพี่น้องเด้อ สองทุ่มกับอีกห้านาทีพี่น้องเลย ล้างนี่หลอนพี่น้องเลย หลอนเห็นแต่บอกเบ็ดต้องแต่งนี่พี่น้องเลยเปลี่ยนเหยื่อก่อนใส่เหยื่อบ่แม่นเปลี่ยน หลอนนะพี่น้องเด้อ ใส่เหยื่อแล้วพี่น้องเลยหลอนล้างนี่บ่ติดเด้อพี่น้องเลย ใกล้สิเบิดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ยักโตอยู่บ่หมานคักบ่หมานแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งก็สิเบื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะใส่เบ็ดบ่ได้กบนะ ซิดขึ้นปลายเข่าเลยพี่น้องเอ้ย มีหยังเนาะซิดมันเนาะ เหลือแต่บอกเบ็ดตึงเยิงเลย บ่หมานพี่น้องเอ้ยมาฮอดเถียงล่ะ หลานมาเล่นเกมอยู่เห็นบ่นะ อึดลัดอึดลัดอยู่กูดะถ้าเบิ่งรอบเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายบ่หมานเว้ย แย่แย่แย่ อย่าลืมนะพี่น้องเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อ ทงไห้ทงนาพี่น้องเข่าเขียวพี่น้องเลย กบบ่มีบ่มันจังไดคือยามฝนตกคือ หลายเติบอยู่มันจังไดบุดอก ถ้าเบิ่งรอบเด้อพี่น้อง อันนี้เวลาก็ตีห้านะพี่น้องเนาะ มา มายามเบ็ดยาม ไก่สิแจ้งพี่น้องเลยมามาเบิ่งกันไป มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ตีห้าพี่น้องเลย มาเบิ่งล้างแรกก็บ่ถือพี่น้องเลย ใส่หม้อยเลยเว้ย อืดว้าย ล้างที่สองก็มิดจิลีพี่น้องเลย ล้างที่สามก็มิดจิลีอีกพี่น้องเลย <laughs> เบิ่งกันต่อไปพี่น้องเบิ่งหลังที่สี่พี่น้องเอ้ย หลังที่สี่เป็นจังไดเนาะเนาะ หลังที่สี่ก็บ่ถือเลยพี่น้องเอ้ยมันจังไดบ่ บ่มีกบบ่ว่าสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ บ่ถือเด้อพี่น้องเอ้ย หลังที่ห้าก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องก็คงสิเบื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปบ่ได้กบพี่น้องเอ้ย บ่สนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อ อิหยังวะ เช้านี่คือบ่หมาน มิดจิลีคือเข้าพี่น้องเอ้ยบ่มีตัวถือเลย บ่มีตัวตอดตัวต่อยเลยพี่น้องเอ้ยกบก็เด้อบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนาทงนี่ ท้องฟ้ากำลังสิสว่างพี่น้องเอ้ย กบก็ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง ล้างล้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยกบน้อยเฝ้าเฝ้าเมื่อคืนนี่ <laughs> มิดจิลีคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย แบบสีบ่าวดงใหญ่ก็บ่มีกำลังใจแล้วพี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกับบ่ได้กบเนาะพี่น้องเนาะโอ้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 ยเป็นหยังเนาะคือบ่หมานเด้เนาะอันนี้เนาะ พี่น้องเฮาเบิ่งก็บ่มีกำลังใจคือกันเด้ ใส่เบ็ดบ่ได้กบพี่น้องเอ้ย หน้าทุ่งนี่บ่มีกบข่อยว่านะ คำผ้าท้องฟ้ากำลังสิแจ้งพี่น้องเอ้ย มีแต่เหยื่อหอยตอนเต้นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยจังไดเนาะเนาะ ล้างนี่ก็มิดพี่น้องเอ้ย หลอนล้างนี่ก็เลยหากบ่เห็นโตพี่น้องเอ้ย จังไงวะ เสียงไก่ขานกะว่อนหลอนอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะกบก็บ่ได้เบ็ดก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย เบิดกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ถือพี่น้องเอ้ย ยามมาเรื่อยก็บ่ถือจักเที่ยเว้ย จนว่า จนฮอดใกล้สิหลังคิดท้ายแล้วท้องฟ้าใกล้สิสว่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ เออตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งพี่น้องเอ้ย มิดจิลีจีซ้อนเลยบัดพี่น้องเอ้ยกบบ่ถือ <laughs> มิดจิม้อยพี่น้องเอ้ย บ่ถือคือเก่าบ่มีกบเด้อพี่น้องเด้อ หน้าบ่ดงใหญ่เห็นว่าต้นตาลพี่น้องเอ้ยบ่มีกบพี่น้องเอ้ย พอสิถ่ายฟรีให้น้องเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยกบก็เลยได้เบิ่งแต่เบ็ดเป่ากับสี ขี้กระเดียนนะพี่น้องเนาะโอ้ยเงือดไหลเงือดไหล <coughs> ตอนนี้ก็เวลาตีห้าครับอีกห้าสิบสามนาทีพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีครามเลยพี่น้องเอ้ยมีอีเกียบินอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลัดลัดเยอะ แสดงว่าผลปรากฏว่ามื้อนี้เช้านี่ บ่มีโตแล้วพี่น้องเด้ออืมบ่ได้จักโตนะเบ็ดก็เดือสีมืดๆได้จังหน่อยเห็นบ่พี่น้อง สีเบ็ดเห็นบ่ ใส่ซาวล้างพี่น้องเอ้ยมิดซิมๆเลย อ่ะพี่น้อง เช้านี้บ่ได้จักตัวกะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเออ เออยามมื้อเช้าเห็นบ่พี่น้องท้องฟ้าอยู่บ้านนอกเอา ห่างไกลจากโควิดเด้อพี่น้องเด้อโควิดก็มีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันอยู่ในเมืองใน ในซองดอกอันม้วนนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ช่วยกันใส่ปิดปากเนาะพี่น้องเนาะใส่แมสปิดปากเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออืม ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพให้เข้มแข็งเด้อพี่น้องเด้อเออ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผู้อยู่ในเมืองก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออืม ให้ตลอดปลอดภัยสู่หูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อใส่เบ็ดประมาณมื้อนี้ เฮาจะได้จบกันซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปงามๆบ่ได้กบยามมื้อเช้าเห็นบ่พี่น้อง ท้องฟ้าสีครามเลยพี่น้องเอ้ยคลิปต่อไปเฮาสิอ่าตกป่าเด้อพี่น้องเนาะ ตกป่า จักได้บ่ได้เฮาก็มาเบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอขอบมุกขอบใจนำผู้มาเบิ่งคลิปนี้เนาะคลิปบ่หมานเออ ให้มีแต่ความสุขและความเจริญเด้อพี่น้องเด้อคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เออ สมใจมุ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อเออ อืม ไปละบัดนี้บ๊ายบาย กอไผ่พี่น้องเอ้ย